สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมนะครับวันนี้ก็อัปเดต ชุดใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับฮิปฮอปกราฟฟิตี้ชายนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการันตีแปดที่ถาวรนะครับก็สุ่มนะเก้าสิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า แล้วก็เก้า สาม สี่เก้า เก้าสี่ เก้าเก้า หก เก้าเก้านะครับประมาณ สองพัน นิดๆนะครับถ้าถ้าหมดหมดเนาะ ถ้าไม่เหมาไม่หมดก็ คุ้มนะครับผมมีกระทะมีเคียวด้วยนะครับ เคียวใหม่นะครับแล้วก็ไม้กระบองนะครับผมปาเทานะครับ ก็ให้เราเลือกสองอย่างออกเหมือนเดิมนะครับให้เราจุ่มๆนั่นเองนะครับว่าเฮ้ย เอาอะไรออกอะไรอย่างนี้ ครับแล้วก็จุ่มจุ่มจุ่มนะครับผมเนาะก็ แปดทีการันตีถาวรนะครับไม่รู้ว่าจะเหมาหรือเปล่ารอบนี้เรามาดูกันนะครับตอนใน stream นะครับมีเพจแจกด้วยอามาเดอร์นะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับ การอัปเดตชุดวันนี้นะครับแต่ชุดเท่นะ โอ้โหมีแบบว่า วิดีโอให้ดูด้วยครับ โอ้โห กราฟฟิตี้ครับ เสื้อประมาณนี้นะครับ ดูเสื้อไม่ได้กางเกงนะครับรองเท้า แล้วก็มีหน้ากากนะครับก็เป็นทางด้านทรงผมนะหรือว่าหมวกนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับผมเนาะ แต่ก็อัปเดต สุ่ม ไอ ดี Free Fire ไม่มีเกลือ เก้าสิบเก้า บาท ในเว็บที่น่าเชื่อถือที่สุด ได้หมวก F แท้ๆเลยทุกคนไปลองเข้ากันนะมีหมวก F จริงๆมีสองใบเลยเว็บแจก ไอ ดี ทุกวันนะครับต้องมาสุ่ม ตอนปล่อยรางวัลน่าจะได้เลย และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire และขายปล่อยเช่าด้วยเว็บนี้ราคาถูกมากๆเพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีด้วยเข้าลิงก์ตามคลิปได้เลยเพจเร็วๆนี้แน่นอนครับผมปิดเซิร์ฟนะครับ น่าจะไม่ปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ สายฟรีนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ที่แบบว่าให้เราเล่นนะครับ ก็ทำการวิวลงไปแล้วเนาะก็แล้วหลักก็แปะเป็นชื่อนะครับสิบห้านี้นะครับวันเสาร์เนาะ รอได้เลยนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสั้นๆได้ใจความครับผมครับ